ขยะล้นเมือง วิกฤตที่มาต่อคิวหลังโควิด-19 หลายคนยังจินตนาการไม่ออกว่าอีกนานแค่ไหนที่โลกของเราจะกลับไปยืนที่จุดเดิม วิกฤตการณ์ครั้งนี้สร้างบทเรียนให้เราหลายอย่าง แต่โควิด-19 กำลังสร้างอีกวิกฤตให้ โดยที่เราอาจจะยังไม่รู้ตัว วิกฤตที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากโรคระบาดยุติลงก็คือ วิกฤตขยะล้นเมือง มาตรการปิดเมืองที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทำให้ชีวิตประจำวันของเราเปลี่ยนไป คนทั่วโลกมุ่งเข้าสู่เทคโนโลยีตัวกลางที่สร้างความสะดวกสบายและตอบโจทย์สำหรับวิกฤตรอบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มสั่งอาหาร Delivery และการช้อปปิ้งออนไลน์ ในขณะที่แพลตฟอร์มเหล่านี้สร้างมาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรา มันก็ได้เพิ่มปริมาณขยะให้กับสังคมของเราเช่นกัน นอกจากนี้พลาสติกยังเป็นส่วนประกอบสำคัญทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกสูบของเหลว อุปกรณ์ชุดตรวจ สิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ นั่นเท่ากับว่ายิ่งโรคระบาดกินระยะเวลานานเท่าไหร่ ขยะพลาสติกจากการใช้งานทางการแพทย์ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นยังส่งผลให้พฤติกรรมของเราจะมีแนวโน้มติดความสะดวกสบายจากบริการส่งของ Delivery แบบถาวร ดังนั้นก็ยิ่งทำให้เจ้าของร้านค้า ร้านอาหารเร่งเข้าสู่ช่องทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้น นั่นหมายถึงบรรจุภัณฑ์ต่างๆก็ยิ่งถูกใช้มากขึ้นด้วยนั่นเอง ทั้งหมดนี้ทำให้เราสรุปได้ว่าโรคระบาดรอบนี้จะสร้างผลกระทบทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และมันกำลังนำเราไปสู่วิกฤตครั้งต่อไปที่ชื่อว่าขยะล้นเมืองเร็วๆนี้